สบายดีสบายดี FC เบิดสุขุสุคน มื้อนี้เจอกับ ChefBeiw เช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้ไปย่างตลาดเนาะ ย่างหาปลาคอใหญ่เนาะ พอดีเจอสองตัวเนาะปลาคองามปลาคอหน้าเนาะ มื้อนี้เฮามีเมนูมานำเสนออีกเนาะเมนูเฮาสิเฮ็ดมื้อนี้แม่นเมนูยำปลากรอบเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดนำกันเลยเนาะ ก่อนไปเฮ็ดอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเด้อครับไป มาเดี๋ยวเฮาไปนำกันเลยเนาะบัดนี้เนาะ ขั้นตอนแรกเกาะเกล็ดปลาออกเนาะ
เพียแตกแกเอาเพียแตก
เอาเสร็จเรียบร้อยบัดนี้เดี๋ยวเราเอาปลาไปทำความสะอาดเนาะ ล้างทำความสะอาดปลาให้เรียบร้อยเนาะ โอ้มื่น เอาสิล้างปลาด้วยเกลือเนาะ จัดความข้าว เอาเสร็จเรียบร้อยนี่ล้างเลย เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดปลาแล้วก็บั้งปลาบัดนี้ มานำปลามาทำความสะอาดเนาะเสร็จนำออก เดี๋ยวเรามาบั้งความยาวความถี่เอาตามใจมัก เอาเสร็จเรียบร้อยเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวเรานำปลาไปสุกแป้งไปทอดเนาะแล้วเราจะมาเตรียมเครื่องยำนำกัน มาเรามาเริ่มเฮ็ดนำกันเลยเนาะวัตถุดิบเราก็สิมีปลาคอเนาะปลาซ่อนหน้าเราเนี่ยเนาะ แล้วก็ใบขี้หูดซอยน้ำตาลเชื่อมเนาะน้ำมันพริกเผาแล้วก็พริกเผาแล้วก็น้ำปลาซอสพริกน้ำมะนาวสดเนาะผงชูรส หอมแดงซอยสิงไข่ซอยพริกบดเนาะผักกับเนาะ หอมลาบเฮาหอมป้อมเฮาแล้วก็ซอสปรุงรสฟ้าเขียวเนาะเพิ่มความนัวเนาะ มาเฮ็ดนำกันเลย ก่อนไปเฮ็ดดับข้าวจักบาทเนาะลงไป โอ้สุดยอดแซ่บหลายมาทอดปลากันเลยบัดนี้ ก่อนอื่นเบิดแม่นเฮาสิทอดปลาเนาะ ไปเลยเร่งไฟเลย มันใส่ลงไป ปลาเฮาก็สินำมาคลุกแป้งเนาะ แป้งที่เฮาใส่ก็แม่นแป้งทอดกรอบเนาะยี่ห้อใดก็ได้เนาะใส่เลย ไปเลยโรยลงไปเลย เพิ่มความกรอบ เอาเสร็จเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราไปทอดเลยบัดนี้ มาทอดเลยปลาเฮาบัดนี้ ไป ทอดไปจนกรอบเนาะ หักตัวปลาให้มันงอลงเนาะ ก่อนไปเฮ็ดเนาะ ถอนอีกจักบาท ไป โอ้สุดยอดแซ่บหลายเดี๋ยวเรามาเฮ็ดน้ำยำนำกันบัดนี้ไป เครื่องยำเฮาพร้อมเนาะมาเฮ็ดนำกันเลยบัดนี้ มาลงไปเลยเนาะพริกเฮาลงไปเลย น้ำตาลเชื่อมเฮาลงไปเลย ไป น้ำปลาเนาะลงไปเลย พริกเผาเฮาลงไปเลย เอาครึ่งหนึ่งพอ น้ำมันพริกเผาลงไป เพิ่มสีสัน ซอสปรุงรสฟ้าเขียวใส่ลงไปเพิ่มความนัว ซอสพริกเนาะใส่ลงไปเลย น้ำมะนาวสดเนาะใส่ลงไป ผงชูรสใส่หลายเสียบหลายลงไปเลย ใบขี้หูดซอยใส่ลงไป หอมแดงใส่ลงไป ใส่หลายเสียบหลายเนาะใส่ตามใจมัก สิงไข่ซอยเฮาใส่ลงไปเลยเนาะ เอาเสร็จเรียบร้อยบัดนี้ คนเลย เอาเรียบร้อยเนาะ ปลาเฮาสุกพอดีบัดนี้ตักขึ้นเลย โอ้สวยงาม ปลาช่อนเฮาสีเหลืองทองเนาะมาใส่จานเลยน้ำยำเฮาก็เรียบร้อยเลยจัดไป เอาวางเลยปลาเฮาโอ้สวยงาม มาน้ำยำเฮามาซิมรสชาตินำกันบัดนี้ มาน้ำยำเฮาซิมนำกันรสชาติ โอ้สุดยอด มาเดี๋ยวห้วยใส่ปลาเลยบัดนี้ เอาใส่อีกจักบาทเนาะ เติมลงไป โอ้สุดยอดแซ่บหลาย มาใส่จานเลยเดี๋ยวเราแต่งจานกันเนาะบัดนี้เนาะ ห้องคอให้สวยงามเลยใบสลัดได้ผักตกแต่งเนาะจัดไป มาน้ำยำใส่เลยบัดนี้ มาใส่จานเลยน้ำยำเฮา หดโตเลย ลงไป ยำปลาช่อนเนาะ โอ้สวยงามสีสันนะครับประธาน นะครับ ไปเลย โอ้เสร็จเรียบร้อยเนาะผมเสิร์ฟเนาะ ยำปลาลูกเต๋า สุดยอด ตกแต่งด้วยในถั่วดินเนาะเพิ่มความมันลงไป โอ้สวยงาม โอ้ยผักเล็กหน่อยเนาะเพิ่มสีสันลงไป ไปพร้อมเสิร์ฟบัดนี้ เอาลงโต๊ะเลยบัดนี้โอ้สวยงามปลา ช้อนอีกจักบาทเนาะใส่ลงไป น้ำลำไย จัดไป โอ้สุดยอดแซ่บหลายมากกินกันเหมือนพี่น้อง โอ้เนื้อเด้งๆเลยกรอบ สุดยอด จุ่มแจ่วหน่อยหนึ่ง จัดไป เลย ปลาตัว อันนี้เน้นเห็ดเนาะบนนี้กินเนาะเรื่องบริกินโซ่จัดไป ทำยังไงจักบาท ตัว เด้งเลย สุดยอดครับหมอ ครับ ปลาช่อนลุยสวนเนาะ ว้าวเนี่ยกรอบๆนุ่มๆข้างในจัดไป
โอ้ยเฮียเฮีย
แซ่บหลาย อะไรมันบุคคล ครับครับครับ ตอนนี้ยังมาแล้ว เบิดพอดีป่ะนี่จัดไป หลามตื่นกับคอ
มาตักมัน
โอ้แสบหลายพี่น้อง กรอบเลยปลาช่อนนาเฮา สองตัว55,000 กีบเนาะ ตลาดปากเซ่เฮา อ๋อตัว เด้งๆเลยจัดไป แซ่บ มันสลินมัน หางใส่โบ๊ะผักอะไร
เก็บไม่จริง
ใส่มือเลยบัดเนี่ย เรียบร้อย เจาะกินแก้มเนาะบัดนี้เนาะ แก้มมัน แข็งแท้อยู่แท้ละสิมันอยู่นี่ จัดไป เอา อิ่มเรียบร้อยพี่น้องมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เนาะ เหลือแต่ก้างมื้อนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาเฮ็ดเมนูใหม่กินแซ่บๆนำกัน สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เนาะ สบายดี